สวัสดีครับ นายพลฟาร์มไก่พม่ามาล่อน้องวันนี้ก็พามาชมครับหลายตัวนะครับ ครับวันนี้ชมหลายเพียวๆนะครับเพิ่งจับนะครับ ไก่กำลังขึ้นรุ่นนะครับ นะครับ นี่ครับตัวแรกนะครับนี่ครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกครับ แล้วก็ในตัวที่สองนะครับ เปรียวมากครับมันเปรียวกันไปนะครับ นะครับ2 โลกว่าครับพวกนี้รอยชนน่าจะอยู่25 26นะครับ นะครับ ก็มาตัวที่สามครับตัวนี้ครับ ตัวที่สามนะครับ นี่นะครับ เปรียวแล้วก็จะมีเป็นจัดเป็นคู่ให้นะครับ มีเป็นคู่อีกสองคู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูเป็นทีละตัวละตัวนะครับ แล้วก็นี่สายดีมากครับชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่าสายดีมากๆนะฮะ นะครับ นี่เป็นคู่นะครับ คู่เมียนะครับ นี่ผมจับมา5 กรงนะครับผม ใครสนใจทักมาครับเดี๋ยว นี่นะครับ แล้วก็ จะมีคู่สุดท้ายครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็สวยนะนี่เป็นเยียมนะอันที่ออกเป็นคู่นี่เป็นสายเยียเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้แดดจ้าหน่อยนะครับ ครับ ใครสนใจเดี๋ยวทักมานะครับผมทักมาครับ ครับสวัสดีครับ